วันนี้คุณผู้ฟังครับที่แม่ฮ่องสอนแผ่นดินไหว 4.7 นะครับระดับลึกแค่ 2 กิโลเมตร ประชาชนแจ้งรับรู้ถึงการสั่นสะเทือนที่เชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับกองเฝ้าระวังแผ่นดินกรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าเมื่อช่วงเวลา 14:30 น.เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 4.7 ลึก 2 กิโลเมตรบริเวณตำบลเวียงเหนืออำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนประชาชนในจังหวัดใกล้เคียงอำเภอเสมิงที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับลำพูนด้วยนะฮะรับแจ้งบอกว่ารู้สึกถึงความสั่นไหวขณะที่กรมทรัพยากรธรณีระบุว่าแผ่นดินไหวที่ว่านี้นะฮะเกิดจากการเลื่อนตัวของกลุ่มรอยเลื่อนเวียงแหที่มีการวางตัวในทิศเหนือใต้ มีการเลื่อนตัวรอยเลื่อนปกติประชาชนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางลำพูนรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนเบื้องต้นยังไม่มีรายงานความเสียหายก่อนหน้านี้นะครับเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็เกิดแผ่นดินไหวขนาด 3.4 ระดับความลึก 1 กิโลเมตรที่ตำบลแม่นาเติงอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน
อืมนะฮะ
แต่ยังไม่ได้รับ แจ้งเรื่องความเสียหายอะไรกับเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
ใช่ครับผม ถูกต้องครับ อืม